โอเคก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี พี Gaming วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Stick War Legacy กันนะครับ ใช่ มันเป็นภาคสองที่ผมเคยเล่นมาแหละเออ มันคือ Stick War Legacy สองที่แบบ โอ้โห สปาร์ตัน เออ ผมเพิ่งรู้ชื่อมันนะมันชื่อว่าสปาร์ตัน เนี่ยผมคิดว่าสองตัวเนี้ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่นักธนูกับสปาร์ตัน อันที่จริงมันคือสปาร์ตันกับนักธนูแหละ กูพูดอะไรของกูวะ โอเคนะผมข้าม โอ้ พอกูจะข้าม โอ้ fuck you bro โอเค ผมบอกว่าผมจะเปลี่ยนการพูดใหม่ใช่ไหม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง บี พี Gaming วันนี้ผมก็จะมา เออ ไม่ใช่ ทุย เอ้ยพวกทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี พี Gaming ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชาว เอ่มช่างแม่งเถอะกูไม่พูดแล้วมากับไหนช่างแม่งเลย ไป เล่น เสียเวลาชิบหายเลยเว้ย อะไรเนี่ย อ๋อ พ่อมดใช่ไหม ใช่ผมไม่ผ่านพ่อมด คือมีเพื่อนผมบอกว่านะครับว่าให้ใช้นักธนู งั้นแล้วผมจะ นี่ครับ เวลาเราบังคับอ่ะ เราเราจะกดเร็วกว่า ตัวธรรมดา โอเค แล้วก็จึ๊บ ผมก็ว่างั้นแหละ อืม เพราะว่าผมผมเคยเห็นแล้ว นักดาบมันไม่ค่อย work งั้นคราวนี้ผมจะใช้นักธนู โอเค นักธนู มาผมพาตัวนี้ไปแย่เล่นก่อนเลยนะครับ หยุดไม่โดน ชืบไม่โดน ชืบปึ๊บไม่โดนอีกแล้วทุกคน โอ้ ไม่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 มาแล้วมาแล้ว ยิงยิง ยิงมันยิงมันยิงมันทุกคนยิงมัน โอ้ ยิง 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 โอ้ยเกือบโดน คือนักธนูนี่มันอ๋ออ่าถอยถอยถอย
Man the fort.
โอเคถอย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 
Attack.
โอเคนักธนูมา เดี๋ยวผมจะจัดการเอ่อพ่อมดเอง เออโดนไปดิ อืม มาสปาร์ตันมาสักตัวเลย แล้วก็เอานักธนูมาเพิ่มสัก สามตัว โอ้ ช่วยด้วยเพื่อน โอ้นายเกือบตาย สปาร์ตันช่วยด้วย พ่อมดมาอีกแล้ว ยิง ยิงเอาเลยสปาร์ตันเยี่ยม
Defend.
มา เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอเคอืมอืมอืมจะมาอีกแล้วใช่ไหม มานักดาบ เดี๋ยวผมเพิ่งเห็น เอ่มนักธนูผมหายไปแล้ว ไม่ใช่สิ นักขุดผมหายหมดแล้ว ฟัก แล้วกูจะต้องทำยังไงเนี่ยอ๋อมันจะบวกบวกให้บวกให้
Attack.
Attack
Defend.
อืม
Attack. Attack. Attack.
เล่นอะไรของกู มา มากูยิงให้หมด โอ้ fuck you bro พันทันเลยได้ bro เบ็ดจะหมด bro โอเคขออย่าให้โฆษณามา อืมผม นี่นักขุดมา นักขุดแร่มาขุดแร่หมดแล้วออกมา ตายไปดิ ตายโดน เออ มาอีกแล้ว จะบุกอะไรนักหนา ชึบอืมโดน ชึบปาตันตุยนั่นแหละ จอมเวทมาสองตัว มาทำไม มาทำไมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกลับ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 
Man the fort. Attack. Man the fort.
ไม่กูจะแพ้อีกแล้ว ไม่ มาเริ่มใหม่ เดี๋ยวผมขอข้ามไปเลยก็แล้วกัน โอ้ไม่ลืมตัด ควยเอ้ย มา ซื้อ skill มาแล้ว ขุดเลยนะ ถ้าใช้เร็วถ้าใช้เร็วเหมือนผมเพื่อนมันก็จะเร็วแบบนี้แหละ พุบพับพุบพับเสร็จ รีบลากไป โอเคนักธนูมาหนึ่ง ผมคิดว่านักธนูมัน work นะโอ้หมดแหละเอฟเฟกต์หมด แป๊บเดียวจัง เดี๋ยว ยิง อ่าไม่มันไม่ถึง มันไปนักธนูกลับ เอานักธนูมาอีกนักธนูนักธนูโอเคนักธนู เอานักธนูมาเยอะๆเลย มันเสกลูกน้องมาแล้ว โอเคมันเสกลูกน้องมาแล้วครับทุกคน มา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  ยิงมัน โอ้มาแล้ว เออขอบคุณมาก ชิบโอ้ เกือบโดนตีหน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 ีก่อนหนีก่อนให้ให้บอทมันเล่นยิง ผม
อื้อหือ
ไม่เก่งจริงๆ
เพื่อนคนนี้
จัดการมันทุกคน
ไม่ใช่นะเล่นเกม แต่เจอ
โอเคครับ โอ้ มันมาอีกแล้ว อืม โอเคงั้นเอาอะไรมาต่อดี งั้นผมเอาเป็นนักดาบแล้วก็ นักขุด นักขุดมาสองเลยก็แล้วกัน ผมจะเอานักดาบไปทุบ อืมนี่นี่ปักหัว อืม มานักดาบไป โอ้โหดูดิเงี้ยว ชิง เงี้ยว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  บวกแมมเต็ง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 
เพื่อนระวังด้วยเดี๋ยวถูกเทป
เต็งเต็งเต็งโอ้ย
ดันบอกแล้ว
กูวิ่งเร็วเว้ย
ระวังด้วย
นี่กองทัพนักธนูกู โอเค นี่
เรียกมาเยอะๆเลย
โอเค มานักธนูมาต่อ นักดาบไม่ต้องแล้ว ดูดิ กองทัพผม
เยอะดีจริง
โอเค บวกเลยแล้วกัน นี่ โอ้ยนักดาบตาย ไปบวกบวกบวก อืม โดนดิ โดน โดน รีบเดินไปดี ผมจะนำกองทัพเอง ปิ้ว โอ้ ฮิวบัสซัน ปิ้ว โอ้ ยิงเลยรีบยิง รีบยิง ดูดิ ผมจะเป็นคนยิงตรงนี้เอง โอเค เดี๋ยวผมขอนี้ก่อน ตัดไปเลยครับทุกคน มา ผมเรียกสปาร์ตันมาประมาณสองตัว เพราะว่าผมจะเอาหนึ่งตัวเนี่ย ไปเนี่ย ผมจะให้นักธนูมันยิงสกัดก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะบวกตุ้ม ตุ้ม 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 แล้วก็ชนะ โอเค ตัดเลย นี่ทุกคน นี่ผมได้จอมเวทมาแล้ว นี่มีมีเลื่อน skill มีมึนงง มีเอ่อโจมตี แบบเขาเรียกอะไรแบบหมู่นะ โอเค ก่อนที่จะจบนะครับ ผมจะมาอัพจอมเวท โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยก็แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ บาย